กวีศิลป์ กลอนสั้นจุ๊ดจู๋บทที่ 37 บทนี้เกี่ยวกับ วงดนตรีวงหนึ่งเป็นวง สาย เขาเรียกว่า สายลึกๆสายหนึ่งของไทยนะฮะ ซึ่งถ้าท่านที่ไม่ได้ฟังสายลึกๆอาจจะไม่รู้จักนะครับวงนี้วง Goose นะครับ G O S E นะครับผม เป็นเรื่องจริงของผมที่เกิดขึ้นนะครับ ได้วง Goose มาเมื่อกว่า10 ปีก่อนคือได้แผ่นซีดีของวง Goose นี่แหละนะครับผม <coughs> ต่อ วันนี้นอนดูราคาพุ่งเหยียบพันว้าว ราคาแรงใช้ได้นะเป็นมือสองนะฮะขายกันมือสอง <coughs> ฉันเสียเงินเอากูสมาเมื่อปีก่อนเริ่มแล้วเฮ้ยดู โอ้ยขายก็เป็นพัน ขอ ไอ้นี่หน่อยขอ โชว์หน่อยอะไรเงี้ย <coughs> สุดท้าย อย่าว่ากัน120นี่พูดจริงนี่ <laughs> ผมซื้อมา120ในสมัยก่อนตอน วงกูส ออกอัลบั้มใหม่ๆนะครับหน้าปกเป็นสีดำผสมทองนะครับประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ